นาสินพุ่มไพจิตร วันนี้ วันที่เก้าเดือนเก้า ขอปล่อยปลาเก้าตัว ให้กับนายกัญชนกพุ่มไพจิตร เกิดวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มารับบุญบารมี ต่อ เชื่อมเนื่องจาก พ่อด้วยเถิด ให้หายโรคภัยไข้เจ็บ โรคเวรโรคกรรมด้วยเถิด ขอบารมีหลวงพ่อพุทธชินราชพระพุทธธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกปกปักรักษานายกัญชนกพุ่มไพจิตรให้หายโรคเวรโรคกรรมด้วยเถิดกลับมาใช้ชีวิตปกติด้วยเถิด สาธุสาธุ
สาธุ
ปล่อยปลาไปไปดีนะไปมีความสุขนะลูกเนาะบุญบารมี เดี๋ยวขอบคุณปิดเลย